ครับ เจอกับผมเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้จะมารีวิวการเช็คครับ เช็ครถ หัวฉีดครับที่จอดนานครับคันนี้เป็น เวฟ125บังลมครับ เวฟ125ไฟเลี้ยวบังลม น่าจะเป็นหัวฉีดตัวแรกครับผม รถคันนี้จอดนานครับ พอดีลูกค้าเอามาให้เช็ค เราก็จะมาเช็คดูก่อนว่า เครื่องยนต์มันติดไหมครับ ตอนแรก เราถอดแบตมาแบตก็เสื่อมแล้วครับ แบตก็เสียแล้ว ก็เลยเปลี่ยนแบตใหม่ครับ เปลี่ยนแบตใหม่ใส่ แล้วก็เปิดปั๊มติ๊กครับ ก็มีเสียงนะครับเสียงวีดอยู่ครับ ได้ยินไหมครับ มีเสียงวีดอยู่ครับแต่ว่าสตาร์ทไม่ติดครับ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดคราวนี้ก็ ปัญหาน้ำมันก็ ใส่เข้าไปแล้วครับก็ยังไม่ติดครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับผมว่ามันสตาร์ทติดไหม สตาร์ทแบบเดิมๆครับตอนนี้ผมถอดไส้กรองพวกไส้กรองข้างที่มันเกะกะออกแล้วครับ คือถอดเช็คครับ ถอดเช็คถอดเป่าถอดดูสายไฟครับดูหลายอย่าง เพราะว่าเราจอดนาน เนี่ยครับ สตาร์ทไม่ติดครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ไม่ปั๊มติ๊ก เสื่อมคุณภาพ ก็เป็นที่หัวฉีดครับ หัวฉีดที่อยู่ที่เรือนเร่งนะครับ น่าจะตันครับหรือว่าเสียครับคงต้องเปลี่ยนครับ แต่ว่าเราจะเช็คดูว่า เครื่องยนต์เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ไหมครับ ผมก็ มีวิธีทำให้ดู ใช้เช็คแบบง่ายๆครับ ก็คือ บางคนอาจจะรู้แล้วครับแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ครับผมก็เลยนำ ประสบการณ์นี้มาแชร์ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ที่เข้ามารับชมได้มีความรู้ครับผม โดยการครับนี่ครับ ขวดน้ำมันครับ หยอดเข้าไปในเรือนเร่งเลยตรงเลยครับ หยอดไปไม่ต้องเยอะครับสักหน่อยแล้วก็สตาร์ทดูครับว่าเครื่องยนต์มันยังใช้ได้ไหมครับติดไหม ติดแล้วครับ ติดแล้วก็ ติดแล้วนิ่งด้วยครับ ติดแล้วก็นิ่งด้วยครับ ก็แปลว่าหัวฉีดแล้วก็ ปั๊มติ๊กไม่เสียครับเพราะว่า หยอดเข้าไปแค่นี้ครับนี่เพิ่งทำครั้งแรกเลยครับทำให้ดูสดๆเลยครับ ก็โชคดีไปครับ โชคดีของเจ้าของรถไป แล้วก็โชคดีของช่างด้วยครับ ที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก ก็คือแค่ หยอด น้ำมันเครื่องเข้าไปน้ำมันเบนซินเข้าไปทางเรือนเร่งๆครับ แล้วสตาร์ท ติดแล้วก็นิ่งด้วยครับ แล้วดูท่าทางจะปกติด้วยครับจะปกติด้วยครับบิดก็ไม่วอดครับ ก็ถือว่า เป็นโชคดีของลูกค้าเจ้าของรถแล้วก็เป็นโชคดีของช่างครับ ที่ไม่ต้องเหนื่อยครับผม ลองบิดดูครับ ปิดแล้วก็สตาร์ทดูใหม่ครับ ว่ามันจะยังปกติอยู่ไหมครับ โอเคครับ ตอนแรกสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าเราไม่ได้หยอดน้ำมันเข้าไปรูนี้ก่อน พอหยอดปั๊บปกติเลยครับทีนี้ นี่ก็เป็น เคล็ดลับบางอย่างครับที่ บางคนอาจคาดไม่ถึงครับ อาจจะรื้อเยอะ ไป แล้วทำให้เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นะทำให้ลูกค้า ต้องเสียเงินเยอะครับ ต้องเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ครับ บางทีเรายังเช็คไม่ขาด แต่ว่า เปลี่ยนไปเลยมันก็ไม่ดีครับ ไม่ดีต่อลูกค้า ลูกค้าก็จะเสียเยอะโดยใช่เหตุครับผม อย่างคันนี้ก็ผมก็นึกว่าปั๊มติ๊กหรือว่าหัวฉีดน่าจะมีปัญหาครับ แต่พอสตาร์ทดูแล้วก็กลายเป็นว่าดีครับ ยังใช้ได้อยู่ครับ ก็ต้อง ไม่ต้องรื้อเยอะไม่ต้องเหนื่อยครับ ไม่ต้องสอหาเยอะอะไรเยอะไปอีกครับ แค่รื้อออกมาทำความสะอาดเป่า เช็คดู วาล์วดูอะไรก็น่าจะใช้ได้ครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับFC ที่เข้ามารับชมครับผม เป็นแนวทางในมีไว้เป็นแนวทางในการ ที่จะซ่อมหรือว่าเช็คแก้ปัญหาครับ บางทีอาจจะง่ายบางทีอาจจะยากครับ คันนี้มันเป็นรถหัวฉีดครับ เพราะว่า รถหัวฉีดถ้าเสียมาก็ค่อนข้างจะเสียเยอะครับ บางคนลูกค้าไม่มีตังก็ แย่เหมือนกันครับผม ก็หวังว่า คงมีประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผม แล้วก็ขอบคุณที่ไม่กดข้ามโฆษณาครับ ใครที่ รับชมแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าจะมีอะไรมาฝากครับผม จะพยายามสรรหาคลิปที่ดีมีประโยชน์มาฝาก FC ตลอดไปครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ